Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our fourth fight tonight at 75 kilograms. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนวันนี้ครับ สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดนครสวรรค์ ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายเพชรแรมโบ้ในจังหวัดชลบุรีครับ Introducing our blue corner coming from นครสวรรค์ training out of Pet Rambo Gym with professional records of 65 fights, 41 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for พรสมัยเพชรแรมโบ้
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, welcoming your blue corner, coming from Nakhon Sawan province, training out of Pet Rambo Gym. Let's hear for พรสมัยเพชรแรมโบ้ และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับมาจากจังหวัดสุรินทร์ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสหโชคกรุ๊ป And his opponent in the red corner coming from Surin province, training out of Saha Shok Group Gym with professional records of 50 fights, 35 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Lahu Saha Shok Group.
The Global Fight.
And entering the ring right now is your red corner, coming from Surin province, training out of Saha Shok Group Gym. Put your hands together and welcome Lahu Saha Shok Group.
ครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับท่านผู้ชมครับ เป็นการเจอกันในรุ่นใหญ่หน่อยครับ 75 กิโลกรัม ระหว่างทางด้านลาฮูสหโชคกรุ๊ปครับอีกหนึ่งนักชกจากสุรินทร์ครับ วันนี้นักชกจากสุรินทร์ส่งเข้าประกวด 5 รายชนะไป 1 ครับ แล้ววันนี้เขาจะมาเจอกับนักชกจากนครสวรรค์ครับพรสมัยเพชรแรมโบ้ครับ เทียบสรีระเทียบร่างครับ แล้วต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่พิเศษครับในคู่ที่ 4 ของรายการครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราม้าบินปุ๋ยแรงพลังม้าปุ๋ยม้าพลังแรงครับสนับสนุนเงินรางวัลโบนัสครับแล้วก็แผลแตกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกทั้งคู่ครับไปรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนครับ
นักชกฝ่ายน้ำเงินครับพรสมัยเพชรรัมโบ้นักชกวัย 23 ปีจากอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับแม่นักชกตระกูลเรียกว่ามังกรปากน้ำโพครับ มีชื่อจริงว่านายพรสมัยสังขัด ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรลัมโบ้ครับโดยมีคุณชาญชัยพึ่งเจียมหรือว่าลัมโบ้แม็กมวยไทยเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนนักชกฝ่ายแดงครับ ทางด้านลาฮูสหโชคกรุ๊ปมีชื่อจริงว่านายโชคชัยชัยศรีสะ วัย 22 ปีครับมาจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สหโชคกรุ๊ปครับโดยมีคุณประชาตะเคียนศกครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
ทางด้าน พรสมัยครับ ฝากผลงานเอาไว้ล่าสุดครับแพ้น็อกให้กับเรนาโตโกเมสครับ ในรายการมวยไทยแบทเทิลของเราครับแล้วก่อนหน้านั้นก็ชนะน็อกเจ้าทรอยโจนครับจากสหรัฐอเมริกามาได้ แต่ต้องบอกว่าถือว่าเป็นเจ้าถิ่นไกลๆเลยครับเพราะว่ามาชกที่ถึง2ครั้งส่วนทางด้านเจ้าลาฮูมาประเดิมครั้งแรกครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมครับหากต้องการรับชมความมันระดับโลกสามารถติดตามผ่านทางช่องนาว 26 ได้ทุกวัน 7 วันเต็มแม็กครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์และอังคารในศึกมวยไทยไฟเตอร์พุธพฤหัสเป็น The Global Fight Champion Challenge แบบนี้ครับตั้งแต่เวลา 18:25 น.เป็นต้นไปครับในวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสบดี ส่วนวันศุกร์ครับพบกับรายการมวยไทยแบทเทิลครับ 18:10 น.เสาร์และอาทิตย์ TheChampion มวยไทยตัดเชือกในวันเสาร์และ MAX มวยไทยในวันอาทิตย์ครับ 19:20 น.นี่คือเวลาดีๆท่านผู้ชมจดเอาไว้เลยครับในปฏิทิน กับความมันระดับโลกครับจากเวทีแม็กซ์มวยไทยครับร่วมกับช่องนาว 26 ครับ มาแล้วครับรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งเลยครับ ของหนักของแรงแม่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ซ้ายกับขวาครับ ซ้ายของทางด้านเจ้าพรสมัยลาหูเกาะใน จะรัดเอวเอาไว้ครับ
วันนี้เป็นรุ่นเป็นคู่มวยที่น้ำหนักเยอะที่สุดครับในรายการวันนี้ 75 กิโลกรัมครับแต่ต้องบอกว่า 75 กิโลกรัมที่ออกอาวุธไม่เก้งก้างครับแม่ออกอาวุธคล่องตัวยังกับมวย100 ปอนด์ครับ
ดูครับขวางหน้าไว้เลยครับลาหู แยกออกมา พรสมัยปักหลักครับ ลาหูขยับพยายามจะได้งานทางแล้ว แล้วดูครับเจอสวนเอ้าเกี่ยวแล้วตัดไม่ลงครับ ช็อตนี้แก้ไขสถานการณ์ได้ดีครับพรสมัยถูกอกถูกใจแฟนมวยเลยครับ
ต้องปรบมือให้ครับจังหวะนี้มีเชือกช่วยไว้พอดีครับแม่ ด้านลาหูนั้นไม่สนใจครับเริ่มทำเกมได้เริ่มมั่นใจมากขึ้นครับนักชกจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เอาละครับ โอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายสุดเลยครับ แม่ เจอพลังต้องบอกว่าพลังมังกรเข้าไปครับนักชกแดนมังกรครับจากนครสวรรค์ปากน้ำโพ เช่นเดียวกับนักชกมุมแดงนี่พลังช้างครับจากสุรินทร์
เอาละครับ ขยับเดินโอ้ยลาหูพยายามเอาคืนต่อยวืดไปจับในได้ลัดลากออกมา พยายามเค้นพยายามแทงครับทางด้านลาหู
ครับกรรมการผู้ชี้ขาดนี่เป็นน้องแวดเพชรราชภัฏอดีตมวยดังนะครับ ขยับวางด้วยแข้งซ้าย ลาหูง้างไม่ออกครับไม่ถึงครับ พรสมัยพยายามจะสร้างจังหวะให้ตัวเองแต่โดนก่อนครับเอ้าเกาะในวางด้วยแข้งซ้ายแล้วต่อยซ้ายเติม
แกมีลูกเตะซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายตามครับพลัมเดินดงของท่านพรสมัยวันนี้จับจังหวะไปได้หลายหนครับ
ครับคีบในลาหูตีก่อนครับพรสมัยพยายามจะเค้นเอาแบบชัดๆครับ แต่ตอนนี้กรรมการแยกออกมา วงในตีกันไม่ได้ต้องรีบแยกนะครับเพื่อความต่อเนื่องของเกม จิ้มด้วยหมัดซ้ายลาหูตีด้วยขวาล็อกล่างตีซ้ำเข้ามาอีกทีพยายามจะเหน็บไปเรื่อยครับสะสมแต้มครับแทงด้วยซ้าย
นี่นะครับทำคะแนนขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้านลาหู พรสมัยตอนนี้ใจเย็นไม่ได้ครับต้องเดินเบียดเดินคู่
เอาละครับวางซ้ายต่อยซ้ายครับตามสูตรของ ทางด้านเจ้าพรสมัยนะครับ ขวาวืดเอาตบขวาเติมซ้ายแม่รวมครับหมดยกแรกครับ
The Global Fight.
ชมกลับเข้าสู่ Max Stadium พัทยาประเทศไทยกันต่อครับพรสมัยเพชรแรมโบ้ครับเปิดศึกดวลกับธนาลาหูสหโชคกรุ๊ปครับในรุ่นพิกัด 75 กิโลกรัม รุ่นใหญ่ครับออกอาวุธกันหนักๆแรงๆครับ ดูภาพช้าครับเตะซ้ายวืดเจอแข้งซ้ายของทางด้านเจ้าพรสมัยแล้วเกี่ยวได้พยายามจะตัดครับ ไม่ลงแล้วนี่ครับจังหวะวงในขวางหน้าโอ้โหนี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้ายครับก้นเตี้ยเลยครับเอาเลยครับยกที่2ครับ
ออกมายกนี้ทางด้านพรสมัยจับนายปล้ำตีลาหูไม่สนใจครับมีมวยหวดแข้งขวาสู้พรสมัยมาซ้ายซ้ายกับขวาครับหมัดซ้ายของด้านพรสมัยกับแข้งขวาของลาหู
เอาละครับนี่ครับเปิดเกมนะครับลาหูพยายามจะเกาะในให้เร็วครับ แม่พอรู้ว่าทางด้านพรสมัยมีหมัดที่อันตรายครับ นะครับพรสมัยเบียดจิ้มด้วยซ้ายตรง ผลักออกมาเอาละครับวงในไม่อยากเล่นด้วยแล้วครับปักด้วยศอกดักไว้ลาหูขวางหน้าแล้วก็ลัดล่างครับตีตี
นี่นะครับ สลับขาดันแทงครับทางด้านลาหู ขยับโยกวางแข้งขวาอ้าวโดนหมัดซ้ายของทางด้านพรสมัยเข้าไปแม่ถลาติดเชือกครับจังหวะนี้
เอาละครับมาแล้วครับ เล่นงานพับใน ลาหูตีด้วยเข่าขวา รัดเอวตีซ้ำเข้ามาอีกทีไม่ขึ้นบนเอาแต่เจอเหลี่ยมครับ โอ้บิดนิดเดียวครับเสียหลักล้มลงไปครับทางด้านลาหู
กระชากทีเดียวครับหงายท้องแล้วลูกนี้ลาหูเสียหลักเสียเหลี่ยมครับเสียพละกำลังไปเล็กน้อย
เอาละครับมาอีกแล้วครับวงในยอมโดนก่อนครับ รับก่อนผ่อนที่หลังครับ ต้องบอกว่าอยู่ในสมาคมนักลงทุนแหละครับทางด้านลาหู
ต้องดูว่าลงทุนระยะยาวนี่จะมีจุดคุ้มทุนหรือเปล่าครับทางด้านลาหู ลงทุนรับแข้งเข้าไปรับแข้งรับหมัดแล้วก็พยายามสู้วงในครับ
ขนาดหุ้นเนี่ยเขายังบอกว่าการลงทุนคือความเสี่ยงเลยครับไม่ต่างจากมวยไทยเท่าไหร่ครับนี่ครับลงทุนอีกแล้วครับ นะครับพรสมัย เจอหมัดอุ้ยบวกด้วยศอกครับพรสมัย นะครับลาหูแทงด้วยเข่าขวาวางด้วยแข้งขวาเจอศอกอีกแล้ว แล้วล็อกในเดี๋ยวจะวงในตีครับ โอ้เล่นงานที่วงในครับเอาละครับตอนนี้วัดกันแบบหมัดกับเข่าครับ
เอาละครับรับแข้งรับเข่ารับหมัดครับทางด้านลาหูจับในได้ไหมตีจะมาให้โดนหักล้มอีก
โอ้กลิ้งเลยครับ นะครับพรสมัยวางด้วยแข้งซ้ายแล้วต่อยซ้าย ง้างไว้บวกอีกที พยายามจะบวกแล้วครับตอนนี้ พยายามครับลาหูวางด้วยแข้งขวาเจอศอก บวกด้วยศอกคืน นะครับวงในขวางหน้าพรสมัยเจอหมัดครับ บวกสวนเลยครับทางด้านลาหู
ลาหูไม่มียอมครับโดนเป็นโดนครับตอนนี้แม่ต้องแลกแล้ว เอาละครับเดินจี้เดินเบียดขาหมัด1 2อ้าวจิ้มเข้าไปโดนไม่โดนครับแม่มีอาการเหมือนกับพรสมัย
มาเลยครับใครดีใครอยู่ครับหมัดกับศอกลาหูง้าง ง้างแล้วปักด้วยศอกขวาแล้วเสียบคืน เอาเลยครับพรสมัยนิ่งแล้วครับจิ้มด้วยหมัดอีกทีครับลาหูได้ใจเลยครับ นักชกจากสุรินทร์เกาะในล็อกเอาไว้กระชากพรสมัย พยายามจะหักแล้วเตะแล้วเสียบครับ
ยกเข่าตามเขาลูกนี้ครับจังหวะพาดเชือกครับเอาละครับข้างซ้ายโอ้โหลูกนี้ไม่บังนี่มีจุกมีเสียดครับ
โอ้โห หมดจบซะก่อนท่านผู้ชมเป๋เลยครับ
The Global Fight.
นี่เลยครับท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่าอย่ากระพริบตาครับ โอ้หากชมผลงานความมันระดับโลกจากทางช่องนาว 26 ครับมีเหตุที่เกิดขึ้นพลิกไปพลิกมาได้ตลอดวินาทีครับ นี่ครับจิ้มขวาก่อนเลยครับลาหู แล้วพยายามจะปักด้วยศอกซ้ายบวกเข้าไปพรสมัยพยายามจะดึงแล้วนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับ ปังเข้าไปครับคอพาดเชือกเลยครับ ยังดีครับที่ระฆังในตีไปแล้วครับ โอ้โหเอานะครับ3 นาทีสุดท้ายแล้วครับ
มาว่ากันต่อครับอีกหนึ่งยกครับ คู่ที่4ของรายการครับลาหูฝ่ายแดงพรสมัยฝ่ายน้ำเงินขยับเดินเข้าหาโดนแข้งซ้าย2ไม่ติดกับ2เป็นซ้อนๆทางด้านลาหู
ทางด้านพรสมัยนี่พยายามจะอาศัยชั้นเชิงแล้วครับ โยกโยกขู่แล้ววางด้วยแข้งซ้าย เอาละครับขยับบวกเจอหมัด หลวมเข้ามาแล้วตีอีกทีครับทางด้านลาหู ตีไม่ต่อเนื่องครับ ได้แค่ดอก2ดอกครับกรรมการแยก
พละกำลังจะมีเหลือเฟือครับลาหูแต่จังหวะยังขาดขาดเกินเกิน
นะครับแทงซ้ายขวางหน้าเอาไว้อีกครั้งครับ แยกออกมา ลาหูเบียดเลยครับนี่ครับจิ้มเอ้าเสียหลักโอ้โหเจอเหลี่ยมของธนาพรสมัยครับเก๋าจริงๆครับจังหวะนี้
ใช้กระดูกมวยใช้ประสบการณ์เข้ามาช่วยครับพรสมัยทำท่าจะเพลียงพล้ำครับมีลูกเหลี่ยมบิดเข้ามาช่วย
โอ้ตอนนี้นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับทางด้านลาหูไม่เจรจาต่อรองเลยครับนี่เลยครับหมัดขวา เสียบด้วยซ้ายขวางหน้าเสียบด้วยซ้ายเจอเหลี่ยมเทเลยครับ โอ้โห กำลังทำได้ดีๆครับเจอเหลี่ยมเข้าไป ครับลาหูเตะวืดพรสมัยวางด้วยแข้งซ้ายยัดเข้ามา เอ้าโดนหมัดครับ ลาหูพยายามจะขวางหน้าแทงซ้าย กดลงมาตีได้ไหม <laughs> แต่งตัวนานครับ
คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับลาหูจังหวะมันเปิดนะครับตอนนี้ออกแล้วต้องออกครับอาศัยลูกขยันเข้าช่วยรัดล่างออกมาแม่รัดอย่างเดียวไม่ยกไม่ได้ครับต้องขยันซอยขยันยก
โอ้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ แยกออกมาพรสมัยปักหลักรอครับจิ้มด้วยหมัดขวาอีกแล้วครับลาหู เอาละครับซ้ายของธนาพรสมัย ขยับมา เจอเหลี่ยมอีกแล้วครับขวางหน้าพรสมัยตีด้วยซ้ายครับ
ลาหูจะมาครับสุดท้ายพรสมัยมีลูกเหลี่ยมเข้าช่วยแต่ต้องดูว่าเบียดไปพละไปนี่จะต้านได้ตลอดหรือเปล่าครับพรสมัย
เอาละครับปีกองรัวแล้วครับส่งสัญญาณในช่วงปลายยกครับ พรสมัย โยกไว้ครับพยายามจะคุมจังหวะครับเจอบวก
นี่นะครับแฟนมวยรอบสนามเอาใจช่วยฝ่ายแดงครับแม่ออกทีนี่เสียงเฮเสียงฮามารอบเวที
เอาละครับถีบดักไว้ลาหูพยายามจะวางแข้งขวา โอ้ก้มหน้ามองพื้นไม่ได้ครับต้องมองคู่ต่อสู้ครับ นะครับ ในโค้งสุดท้ายแล้วครับจะเป็นชุดสุดท้ายหรือเปล่าครับซ้ายของธนาพรสมัย โอ้ครับเตะยัดเข้าลำตัวครับลาหูทิ้งด้วยหมัดขวา มากะเอาทีเดียวให้อยู่ครับแต่ยังไม่อยู่ครับตอนนี้
ก็เล่นเกมขึ้นมาครับลาหูจังหวะที่พรสมัยผ่อนเกมนี้ต้องอาศัยจังหวะนั้นฉวยโอกาสทำให้ได้ครับ
โอ้วันนี้ครับ ระทึกใจทุกคู่เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วครับครบ3ยกครับคู่ที่4ของรายการครับในรุ่นพิกัด75กิโลกรัม นักชกในมุมแดงครับลาหูสหโชคกรุ๊ปครับ นักชกจากจังหวัดสุรินทร์กับพรสมัยเพชรแรมโบ้ครับ นักชกในมุมน้ำเงินจากนครสวรรค์นี่ครับเหลี่ยมครับแพรวๆจริงๆครับวันนี้พรสมัยจังหวะที่เขาจะพลาดพลั้งหรือเสียเปรียบครับมีหลักเหลี่ยมนี่ครับกระชากแล้วเทเลยครับ โอ้โหนี่ครับลาหูพยายามจะเดินหน้าเปิดเกมทิ้งด้วยหมัดขวายัดเข้ามาเต็มๆครับ โอ้โหบวกต่อบวกครับ โดนต่อโดนเอาละครับท่านผู้ชมครับ ส่งให้พิธีกรบนเวทีกันก่อนครับ
หลังจากผ่านไปยังมาถึง 3 ยกครับ เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน And now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน
ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
Bonus for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน
ทั้งคู่ครับนับรับรางวัลโบนัสจากปุ๋ยตราม้าบินไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner พรสมัยเพชรแรมโบ้.